คุณพ่อคะวันนี้เป็นวันผู้สูงอายุอยากให้คุณพ่อให้พรหรือว่ากล่าวคำแนะนำอะไรสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังชมอยู่หรือใครหลายๆคนที่สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นผู้สูงอายุเช่นเดียวกันคุณพ่ออยากจะบอกอะไรเขาคะ
อ่าครับก็อยากจะบอกครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ต้อง อย่าไปอยู่กับที่เคร่งเครียดกับเรื่องชีวิตอะไรเนี่ยนะอย่าไปคิดถึงว่าโอ้วันนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วแก่แล้วอะไรทำอะไรไม่ได้นะผมผมสำหรับผมเนี่ยไม่อยากให้คิดอย่างนั้นให้คิดว่าเอ๊ะชีวิตเราเนี่ยมันมีค่าอยู่ทุกขั้นตอนของชีวิตอะเรามีกำลังวังชาเรามีกำลังใจมีอะไรเท่าไหร่เนี่ยเราเราออกมาทำนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยย่อมหาความสุขให้ตัวเองเนี่ยได้ ได้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรเหมือนเหมือนกับอย่างเรานี่ก็ได้นะครับเพราะว่า ท่านท่านอยู่ที่บ้านเองก็ลองมองหารอบๆตัวว่าเอ๊ะเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย นะครับและ สำคัญนะครับก็คือทำสิ่งที่เราทำเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์กับ สังคมก่อประโยชน์ให้กับลูกหลานครอบครัวของเราอันนี้ครับ ผู้สูงอายุเนี่ยมันจะมีคุณค่าในในตัวเขาเขาเองนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของเราเนี่ยมี
อืม
มีงานอดิเรกอะไรทำเนี่ยมีงานฝีมืออะไรต่างๆเนี่ยก็ เอาออกมาทำหรือว่า
อืม
ไม่คิดไม่รู้จะทำอะไรมาหาเราที่นี่ฮะกองดีมีศีล
อ่า
มีฐานต่างๆให้เรียนรู้
ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่อยู่ที่เชียงใหม่เท่านั้นใครก็ตามสามารถที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกของกองดีมีศีลก็ได้ใช่ไหมคะยินดีต้อนรับเลยนะคะ
ได้ ได้ อีกหน่อยอาจจะเปิดสอนออนไลน์ก็ได้นะแม่แม่กำลังเรียนออนไลน์กันอยู่
อันน่า นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของเราให้แข็งแรงนะคะใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นถึงจะสมกับคำกล่าวที่ว่าสูงวัยอย่างมีคุณค่าและชราอย่างมีคุณภาพนั่นเองค่ะวันนี้นะคะไหนๆมาถึงที่นี่แล้วอยู่ในเทศกาลแล้วก็จะขอรดน้ำดำหัวคุณ
เขาเรียกว่าถึงเทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองเนี่ยก็จะจะเป็นประเพณีหนึ่งก็คือไปดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่
เจ้า ค่ะ
แต่ว่าคำว่ารดน้ำเนี่ยมันไม่มีไม่มีการรดน้ำแบบว่าเหมือนภาคกลางภาคอื่น
อ๋ อค่ะ
เท่านั้นเอง
ทางเหนือเขาจะใช้คำว่าดำหัวเฉยๆ
อย่างอื่น ดำหัวไปดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่
ค่ะ งั้นไหนๆวันนี้มาแล้วขอมาดำหัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะค่ะ
ได้ยินดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ
ข้าเจ้า เป็นสา วเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใด ก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวัน มีบ่าวมาแอว มาอู้ มาแซว เป็นคน ลำปูน